ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้มารดาบิดา ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย พร้อมทั้งเพื่อนประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลายของข้าพเจ้า จงอย่าได้มีเวร อย่ามีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป